ปกติเนี่ยเวลาใช้ลายแบบนี้ก็จะพับแบบนี้เลยนะคะเนี่ยนี่จะง่ายๆแบบนี้แต่อันนี้ที่ไม่พับแบบนี้เพราะว่า เวลาที่เราพับแบบนี้ ถ้าเราดูตรงนี้นะคะอันนี้จะเป็นชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังนะคะพอเราพับแบบนี้ปุ๊บ ด้านหนึ่ง ด้านบนจะเป็นชิ้นหน้าซึ่งจะเป็นชิ้นที่หนึ่งนะคะมันจะกลายเป็น4ชั้น อย่างนี้มันก็จะกลายเป็น4ชั้นนะ1 2 3 4ชิ้นหน้ามันก็จะอยู่ที่ชิ้นที่1แล้วก็ไปอยู่ที่ชิ้นที่4นะคะเวลาเราลงสีเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าครึ่งบนจะเป็นอีกลายหนึ่งส่วนอีกครึ่งหลังตรงเนี้ยซึ่งเป็นชิ้นหน้าเหมือนกันมันก็จะกลายเป็นอีกลายหนึ่งถ้าเราเล่นสีแบบด้านหน้ากับด้านหลังไม่เหมือนกันเนาะฟังแล้วงงไหมไม่ต้องงงนะ ดูไปเดี๋ยวก็รู้นะคะ เราก็เลยต้องใช้วิธีแบ่งครึ่ง ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังก่อนเดี๋ยวหาตรงกลาง หรือเราจะทำแบบนี้เลยก็ได้ เดี๋ยวหาชิ้นหน้าก่อนนะคะหาตรงกลางของชิ้นหน้า นี่หาตรงกลางของชิ้นหน้าแล้วแบ่งครึ่ง แบบนี้ นะ ชิ้นหน้า นะคะเราต้องแบ่งแบบนี้ เมื่อกี้คลิปก่อนหน้านี้ก็พับแบบนี้นะคะเมื่อกี้ก็มาพับให้ดูอีกทีนึง ก็คือให้หาตะเข็บกับตะเข็บเนี่ย ตรงตะเข็บข้างเนี่ยให้ชนกัน แล้วก็แบ่งชิ้นหน้าชิ้นหลังแบบนี้แล้วแขนมันก็จะอยู่ตรงกลางนะคะแล้วเราก็จะเอาแขนข้างหนึ่งไปใส่อีกข้างหนึ่ง ใส่เข้าไป แบบนี้ นี่ ทีนี้แขนมันก็ซ้อนกันอยู่ สองข้าง ใส่มา แต่ว่าพวกผ้าคอตตอนเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะย้วยๆนะคะมันไม่ตรงเป๊ะมันไม่ค่อยจะสมมาตรเท่าไหร่หรอกเพราะว่า เวลาเราซักแล้วบางทีมันก็ยืดบ้างหดบ้างนะคะ เราจะทำให้มันสมมาตรตรงกันเป๊ะสองฝั่งเนี่ยก็ยากหน่อย นี่ก็ประมาณเอาเนาะ นะคะ ครึ่งได้แล้วแล้วก็ เหมือนเดิมเลย พับครึ่งไปอย่างนี้ เมื่อกี้คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยจะขีดเส้นไปทางนี้ใช่ไหมคะอันนี้ก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าเปลี่ยนเป็นแขนมาฝั่งนี้ นะมันอยู่ที่เราว่าทำยังไง อันนี้ก็ลายเดิมก็คือขีดเส้นแต่เราจะทะแยงไปหาด้านที่มีแขนนะคะ ทะแยงหาด้านที่มีแขนนะ เหมือนคลิปแรกเพียงแต่ว่าอันนี้พับสลับข้างกัน ไปหาด้านที่มีแขนนะคะ ถ้าเราทำด้านนี้มันก็จะออกเป็นอีกลายหนึ่งนะ คนละลายกันเลยนะคะ เอาเป็นลายนี้ก่อน แล้วก็ พับตามเส้นเลยค่ะ นะคะ มันก็จะออกมาคล้ายๆกับ คลิปที่แล้วนะ แต่อันนี้ จะหยอดสีแบบอื่นนะคะ จะไปลงสีกัน อันนี้ลงน้ำยากันสีตกแล้วนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวไปลงสีกัน ถอดแว่นก่อนแล้วกันนะ อันนี้แว่นคนแก่ แก่แล้วไง เอามา ลงสียังไงดี ตึงตึง แป๊บลงมา นี่จะลงยังไงคะ สีอะไรดีคะ โอ้ เล่นสีเหมือนนี้ก็ดีเนาะ ฟ้าม่วง ก็สวยดีเอาฟ้าม่วงเลยโอเค ฟ้า ม่วง ชอบอะชอบฟ้าม่วง อยู่ด้วยกันแล้วมันสวยดี เอาแบบนี้ เอายังไงดีอะ ฟ้า เอาแบบนี้สลับสีแล้วกัน ฟ้าก่อน โอเค ฟ้า
Thursday.
แล้ว ก็ ม่วง โอ้ยไม่ใช่ นี่มันบานเย็นหยิบสีผิดทำยังไงดี สีม่วงอยู่ไหนอะ สีผิดอันนี้มันสีบานเย็นไม่ใช่สีม่วง สีม่วงอยู่ไหนจ๊ะ สีม่วงอยู่นี่ หยอดผิดสีอ่ะ <laughs> จะหยอดสีม่วงแต่ไปหยอดสีบานเย็น ยังไงดีล่ะทีนี้ เย็นม่วงบานเย็นม่วงบานเย็นม่วงโอเค ตามนี้แหละ อ่ะ ต่อ บานเย็นก็บานเย็น หยอดผิดสี ไม่เป็นไรบานเย็นก็ได้ บานเย็น สลับกับม่วงแล้วกันโอเค ตามนั้น
Thursday, Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, Saturday.
ตอนนี้ก็เหลือขาวๆไว้เยอะนิดนึง นะ จะออกเป็นแบบไหนเนี่ย ก็ตามนี้แหละ เสร็จตัวที่สอง แรปค่ะแรปแรปแรป อันนี้เกิดความผิดพลาดนิดหน่อยนะคะ และกะว่าจะให้เหมือนตัวนี้ออกแบบฟ้าม่วงเงี้ย แล้วก็มีเว้นขาว สิ่งที่ลืมก็คือด้านแรกเนี่ยลืมเว้นขาวไว้ขอบๆแล้วก็ ไปเอาสีบานเย็นมาลง ผิดได้ตลอดเป็นไร ไป ตัวที่สอง จะออกมาเป็นยังไงมีความผิดพลาดเยอะ
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh, Friday. Saturday.
เสร็จแล้วตัวนี้นะคะ ถ้าดูแล้วนะ ตัวนี้เรียกว่าขาดสีสันนะคะ เพราะว่าสีที่เลือกใช้อ่ะเลือกไม่กี่สีนะคะ แต่บางคนเขาก็อาจจะชอบนะ เป็นโทนสีโทนสีไป แต่ถ้าชอบสีสันสดใสก็ต้องใช้แบบหลายๆสีเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนที่พยายามจะให้ติดสีขาวอ่ะ มันไม่ค่อยมีขาวเนาะ ขาวนิดเดียว ถ้าขาวเยอะกว่านี้ น่าจะดูดีกว่านี้ค่ะ